คือทั้งเรื่องคดีการฮั้วสวแล้วก็ คดีเรื่องการเรียกคืนที่ดิน เขากระโดงเนี่ย
ครับ
สองเรื่องนี้เป็นสิ่งที่สังคมไทย กังวลเป็นห่วง แล้วก็ ยอมรับไม่ได้ถ้าหากสองเรื่องนี้ถูกแทรกแซงโดยอำนาจรัฐ
ครับ
นะครับ โดยเฉพาะที่ดินเนี่ยเป็นที่ดินหลวง ซึ่งศาลก็มีคำพิพากษาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย ถ้า รัฐบาลคุณอนุทินไม่ทำอะไรหรือพยายาม ช่วย ทาง คนที่ครอบครอง โดยไม่คืนที่ดินมาให้รัฐเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะสังคมไทยคงยอมรับไม่ได้นะครับ ส่วนเรื่องคดีฮั้วสวนั้น เรื่องนี้ก็เป็นหน้าที่ของพรรคเพื่อไทยในฐานะฝ่ายค้านที่ต้องจับตามองแล้วก็ต้อง เตือนกันด้วยความปรารถนาดีนะครับว่าขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม เรื่องนี้มันยังไม่มีความชัดเจนว่าใครผิดใครถูกนะครับ ในในบรรดาคนที่ถูกเรียกตัวเพื่อ เพื่อตั้งข้อกล่าวหาเนี่ยนะ
ครับ
เราเองก็ไม่สามารถตอบได้ว่าใคร เกี่ยวข้องหรือมีความผิดมากน้อยแค่ไหนทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่มีแต่ว่าสิ่งที่เราเป็นห่วงก็คือว่า
อืม
ดี เอส ไอ ซึ่งเป็น หน่วยงานหลักในการดำเนินคดีจับเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ พอดีมันอยู่ช่วงฤดูโยกย้ายพอดี
ครับ
ไม่แน่ใจว่า ทางรัฐบาล
อืม
จะมีการแทรกแซงโดยการโยกย้ายอธิบดี ดี เอส ไอ หรือไม่
อืม อืม
ถ้ามีการโยกย้ายจริงโดยไม่มีเหตุผลเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่สังคมจะตั้งคำถาม และเป็นหน้าที่ของพรรคเพื่อไทยนั้นนะฝ่ายค้านก็เป็นหน้าที่ที่ต้อง ตรวจสอบและก็ ติดตามว่าเราจะ action ยังไง
ครับ
นะฮะ งั้นงั้นงั้นเรื่องคดีฮั้วสวเนี่ย ถ้ามีการย้ายอธิบดี ดี เอส ไอ เมื่อไหร่ก็นั้นเป็นสัญญาณเชิงลบ
ครับ อืม
ที่สังคมไทยต้องช่วยกันจับตามอง
โอ้
พรรคเพื่อไทยก็ต้องจับตาดูแล้วก็ต้องช่วยกันดูว่าจะเบรกการใช้อำนาจรัฐในการแทรกแซงคดีอย่างไร
โอ้ โอ้ คือ คือให้จับตาดูในเรื่องของตำแหน่งอธิบดี
นะ
ดี เอส ไอ เลยใช่ไหมครับ ว่านี่จะคือสัญญาณว่าในเรื่องของการดำเนินคดีฮั้วสวจะไปในทิศทางไหนใช่ไหมครับ
ถูกถูกต้องถูกต้องครับเพราะว่าดี เอส ไอ เป็นเจ้าภาพในการดูแลดำเนินคดีเรื่องนี้ ถ้าอธิบดีถูกย้ายก็เป็นการส่งสัญญาณว่า จะเอาคนของตัวเองเข้ามานั่ง
ครับ
แล้วสั่งการควบคุมให้ไปในทิศทางที่ตัวเองต้องการ
อืม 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 เรื่องครับ
นะครับ
ครับ อ่า พรรคเพื่อไทยนะครับ สสพรรคเพื่อไทยอภิปรายไว้อย่างกว้างขวางในสภานะครับ สนับสนุนอาจารย์ชัยเกษมนิติสิรินะครับ เป็นแคนดิเดตนายก แต่ว่าก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับ บอกว่าการที่พรรคประชาชนไปยกมือโหวตให้คุณอนุทิน จะไปเติมพลังความเป็นอนุรักษ์นิยมอะไรประมาณนี้ คุณก่อแก้วมีความเห็นเรื่องนี้ไหมครับ
เออต้องต้องยอมเราต้องเข้าใจกันนะครับว่าพรรคประชาชนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
แสดงตนเป็นผู้นำด้านประชาธิปไตย นะฮะและพยายามจะนำเหนือกว่าพรรคเพื่อไทยด้วยด้วยซ้ำว่าเขาเป็นพรรคที่ยืนเคียงข้างประชาธิปไตย ในขณะที่พรรคเพื่อไทยเองก็เป็นพรรคที่ แสดงตนเป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยมายาวนาน
ครับ
แต่หลังๆก็อาจจะมองว่าลดโทนลงนะครับ พรรคประชาชนก็เลยรับคะแนนนิยมในด้านประชาธิปไตยเนี่ยเหนือกว่าเพื่อไทยในในช่วงการเลือกตั้งที่ผ่านครั้งล่าสุดนะฮะเพราะฉะนั้น อยู่ๆไปโหวตให้พรรคอนุรักษ์นิยมมีอำนาจ นะครับ มาเป็นรัฐบาล
ครับ
แล้วตัวเองมาเป็นยังคงเป็นฝ่ายค้านอยู่ ซึ่งทำให้การไปควบคุมรัฐบาลไปกำกับหรือไปรับทราบข้อมูลมันจะน้อยเพราะว่า
อือฮึ
ต่างคนต่างทำงานเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นปัญหาว่าพรรคประชาชนเองเนี่ยกลายเป็น พรรคที่ไปค้ำยัน
อืม
ฝ่ายอนุรักษ์นิยม
ครับ
สังคมไทยต้องยอมรับนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาฝ่ายอนุรักษ์นิยมเองนั้น พยายาม ควบคุมการขยายตัวของฝ่ายประชาธิปไตย
ครับ
เห็นได้ว่ารัฐบาลประชาธิปไตยไม่ว่ายุคคุณทักษิณ
อืม
ยุคคุณสมัครยุคคุณยิ่งลักษณ์ นะครับ หรือยุคคุณ เศรษฐายุคคุณแพทองธาร ล้วนแต่ถูกจัดการทั้งนั้น
ครับ
นะครับนี่เป็นรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยที่อยู่ยืนเคียงข้างฝ่ายประชาธิปไตยแต่ถูกจัดการทั้งนั้นเลย
อืม อืม
นะครับ ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ฝ่ายประชาธิปไตยเริ่มจะเติบโตแข็งแรงเบ่งบานเนี่ย ฝ่ายนักนิยมจะใช้วิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งในการจัดการ เพื่อริดรอนไม่ให้ฝ่ายประชาธิปไตยมัน เติบโต จนมีอำนาจเหนือกว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยม ซึ่งจะทำให้ควบคุมทิศทางการเมืองของประเทศไทยได้
ครับ
นะครับ งั้นการที่พรรคประชาชนซึ่งเป็นฝ่ายประชาธิปไตย นะฮะ ไปค้ำยันฝ่ายอนุรักษ์นิยมให้มีอำนาจแล้วมาใช้อำนาจนั้นในการจัดการกับฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ ที่แปลกแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ น่าเชื่อว่าจะเกิด เหตุการณ์แบบนี้ในวงการการเมืองไทย
อืม
นะครับ
อืม
และวันข้างหน้าผมเชื่อว่าพรรคประชาชนเอง จะต้องแบกรับภาระความผิดพลาดนี้
ครับ
แล้วยากที่จะตอบต่อสังคม โดยเฉพาะตอบต่อพี่น้องสิบสี่ล้านคนที่โหวตเลือกเข้ามา
อืม
นะ
ครับ
อันนี้นี่เป็นเป็นปัญหา
ครับ ครับ
แล้ว ผมฐานะพรรคเพื่อไทยด้านหนึ่ง อาจจะมี เอ่ออะไรนะมีเรื่องที่เป็นบวกต่อพรรคเพื่อไทยคือว่าพอพรรค ประชาชนสูญเสียคะแนนนิยมลงพรรคเพื่อไทยก็อาจจะได้คะแนนนิยมมากขึ้น
โอ้ ครับ
แต่ว่า พวกผมเองไม่ต้องการแบบนั้น
อืม
พวกผมต้องการเสริมสร้างฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกันเนี่ยให้เข้มแข็งเพื่อเราจะได้ยืนหยัด
ครับ
ขยายผลให้คนไทย ยืนเคียงข้างประชาธิปไตย เพื่อให้วันข้างหน้า ประเทศไทยจะได้มีประชาธิปไตยที่แท้จริง
ครับ
นะครับมิฉะนั้นแล้ว เมื่อไหร่ที่ประชาธิปไตยเริ่มเบ่งบานเราก็ถูกจัดการ นะลิดรอนไม่ให้เราขยายตัว
อืม
เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา
ครับ
งั้นผมเองส่วนตัวก็ไม่อยากเห็นพรรคประชาชน ถูกทำลายทางอ้อมให้เสื่อมเสีย
อืม
ให้ถูกลดทอนคะแนนนิยมลงจนกลายเป็น พรรคที่ภาพลักษณ์เสีย
ครับ
นะครับ อันที่ผ่านมาพยายามเตือนพรรคประชาชนว่าอย่าทำแบบนี้มันเสียหายต่อตัวพรรคเขาเองและ
อืม
เสียหายต่อฝั่งประชาธิปไตยนะครับ และวันข้างหน้าเราอาจจะถูก ริดรอน แล้วทำให้เราอ่อนแอลง
ครับ
นะ ท่านงั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมและคณะกังวลครับ
ครับ ครับ อ่ะ คำถามท้ายๆครับ คุณก่อแก้ว เห็นมีการอภิปรายในสภาหรือว่าให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมอยู่บ้างว่าพรรคเพื่อไทยก็พร้อมเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ อ่า กับพรรคภูมิใจไทยเลยถ้าหลังจากแถลงนโยบาย จุดตัดสินใจว่าเราจะอภิปรายไม่อภิปราย จุดตัดสินใจคืออะไรครับ
ที่จริงการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยปกติแล้วเขา ต้องดูการทำงานของรัฐบาล
ครับ
ว่ามีสิ่งใดที่ ที่มีความผิด
อืม
ที่ควรที่จะต้อง มาเปิดเผยให้ประชาชนได้รับทราบแล้วช่วยกันหยุดยั้ง สิ่งไม่ดีเหล่านั้นนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นการกระทำที่ไม่ดีร้ายแรงที่เป็นการทุจริตหรือทำผิดพลาดจนทำให้เกิดความเสียหายใหญ่หลวงนี่เราก็ต้อง พวกนี้เราก็ต้อง ขยายผลไปสู่การยื่นฟ้องปปช
อืม
ในการดำเนินการต่อนะครับ ทั้งการการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย เราก็ต้องดูการทำงานของเขานะฮะ สิ่งที่เรากำลังมองก็คือว่าถ้ากรณีเขาใช้อำนาจในการไปแทรกแซงความกระบวนการยุติธรรมในเรื่อง
ครับ อือฮึ
สองเรื่องที่เราได้พูดถึงก่อนหน้านี้คือเรื่องการเรียกคืนที่ดินเขากระโดน
ครับ
กลับมาสู่สังคมไทยเป็นที่ดินของรัฐ
อืม อืม
กับเรื่อง คดีการฮั้วสวถ้าสองเรื่องนี้ถูกแทรกแซงเนี่ย
อืม
พรรคเพื่อไทยคงต้องดำเนินการในการ ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ
ครับ ครับ อ่ะ เดี๋ยวรอดูความคืบหน้านะครับ วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ ให้เกียรติรายการของเรานะครับ ขอบพระคุณครับ คุณก่อแก้วครับ
ครับด้วยความยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.